อายุเยอะขึ้นปัญหาผิวเริ่มตามมา อยากฉีดฟิลเลอร์แต่ก็ยังไม่พร้อมเจอเข็ม จะดีกว่าไหมถ้าเรามีฟิลเลอร์แบบทา แฮวอนไฮยาฟิลเลอร์หรือฟิลเลอร์แบบทาสูตรเฉพาะของแฮวอนคลินิกที่เรียกว่าฟิลเลอร์แบบทาเพราะเขามีสารชนิดเดียวกันกับตัวฟิลเลอร์ที่ใช้ฉีดใต้ผิวหนัง ตัวเนื้อเซรั่มเขาบางเบา ซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะเพราะเป็นแบบทาทำให้หมดกังวลเรื่องความปลอดภัย แต่ตัวเนี้ยเขาสามารถซึมลึกได้จนถึงชั้นผิวหนังแท้ เติมความชุ่มชื่นให้กับผิวได้เหมือนการฉีดฟิลเลอร์เลย ลองดูข้างที่ทากับไม่ทาสิ แตกต่างสุดๆ แค่ทาก็รู้สึกได้ทันทีว่าผิวเด้งอิ่มฟูฉ่ำน้ำ พอใช้ติดกันสัก 7 วัน เรื่องริ้วรอยความหย่อนคล้อย ผิวที่ไม่กระชับ ก็เปลี่ยนไปเป็นผิวเด้งดูเด็กขึ้นเยอะเลย ตอนนี้รักผิวตัวเองสุดๆ ผิวนุ่มเด้งชุ่มชื่น หน้าฉ่ำวาวเล่นแสงมาก ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักเลย เพราะทั้งเรื่องริ้วรอยแล้วก็ความชุ่มชื่นตัวเดียวเขาเอาอยู่ อยากมีผิวเด้งผิวเด็กแบบไม่ต้องเจ็บตัว แนะนำตัวนี้